迷わずに今矛盾だらけの世界をその手で打ち放て。
โอเคครับอยู่กับผม Shisena นะครับ วันนี้เรามาสอนวิธีใส่ของให้วิ่งไวนะฮะ ไม่สิอุปกรณ์อะไรที่บวกวิ่งมั่งนะฮะ หนึ่งเลยต้องมีกางเกงฮะ เนี่ยบวกวิ่ง5ขึ้นที่5เนี่ย อันนี้ไม่บวกนะ เนี่ยขึ้นที่5 5กางเกงไหนก็ได้ที่มันบวกขึ้นที่5ครับ พวกชุดก็จะบวกพวกเกราะอะไรพวกนี้นะผมก็ บวกอะไร ที่ถึง3เซนเอง สำหรับเซตนะฮะ เซตบัคน่าจะดีนะฮะ ใส่เซตบัคดีกว่าพวกบวก10อะไรอย่างเงี้ย ตกแต่งก็ เขาก่อนเลยอย่างแรก เดี๋ยว2มาก็แว่น เนี่ย ปากก็นี่ฮะ หูต้องเป็น ต้มหูโปรโมชั่นนะที่บวกวิ่งไวอ่ะ หลังก็อันนี้ ไม่ก็ปีกก็ได้นะปีกก็บวกวิ่ง5ถุงมือก็นี่เลยอะ ถ้าอยากสลับไวก็ต้องซื้ออาร์มครับอาร์มติดไหล่อยู่นะวะ ไอเนี่ยอาร์ม เนี่ยจะสลับชุดสลับไวอะ ที่เหลือต้องเป็นคัมภีร์สัตว์เลี้ยง แล้วก็ไอนี่ป้ายด้วยนะฮะ ไหนวะ เนี่ยป้ายราศี พวกนี้แหละปกวิ่งเนี่ย พวกเซตแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย โกงๆนั่นเลยเนี่ย <laughs> ที่ติดหลักก็แนะนำเป็นปีกนะฮะ ปีกโอ้โหปีกผม เนี่ยปีกพวกเนี้ย19 วัน เนี่ยต่างหู เนี่ยดูสัตว์เลี้ยงบวกไหนวะดูสัตว์เลี้ยงไงวะ เนี่ยสัตว์เลี้ยงบวกวิ่งขึ้นที่วัย3นะฮะ มันก็มีบวกแค่นี้แหละ ของหลักๆก็มีบวกแค่นี้ฮะ เอา นี่แว่น โอเคเรามาเจอกันใหม่ part หน้าผมครับ